สวัสดีครับ คุณผู้ชม ผมก็มีเรื่องที่อยากจะเล่า ตามปกติก็เขียนให้อาจารย์ยอดเอาไปเล่า อย่างเช่นเรื่องอยู่กับสามจอมพล แล้วก็ชุมชน100 ปีในกรุงรัตนโกสินทร์ แล้วก็มีอีกหลายเรื่อง เรื่องล่าสุดนี่ก็มี ประสบการณ์เร้นลับ ก็รู้สึกว่าจะมีแฟนคลับเยอะ แฟนคลับเข้ามาชมกันมาก ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย เผื่อยังไงก็ถ้าถูกใจก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็เรื่องที่จะเล่านี่ก็มันเป็นเรื่องแปลก สมัย ในยุครัชกาลที่ 4 ก็มีการทำคุณไสย มีประเภทฝังรูปฝังรอย ต่างๆพวกนี้ ซึ่งเกิดคดีขึ้นก็ วุ่นวายไปหมด ก็ลองมาฟังดูนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณไสยยุคร.4 โดยภราดรศักดา มิสเตอร์พีฝ่ายเทคนิคพัชรินทร์วุฒิเจริญให้เสียงบรรยาย คุณไสยยุคร.4 คนไทยโดยเฉพาะที่อยู่ในชนบทห่างไกลความเจริญ มีความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์แล้วว่า ในโลกนี้ยังมีความลี้ลับยากที่จะเข้าใจซุกซ่อนอยู่อีกมาก ยิ่งวิชาอาคมด้วยแล้ว ยิ่งเชื่อกันใหญ่ ในวรรณคดีต่างๆ เช่นเรื่องขุนช้างขุนแผนก็มีพวกวิชาอาคมแฝงอยู่ตลอดทั้งเรื่อง หรือจะเรียกว่ามีสิ่งเหล่านี้เป็นเนื้อหาของการดำเนินเรื่องก็ยังได้ พวกไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาจึงอยู่คู่กับคนไทยมานาน ในสมัยรัชกาลที่ 4 มีข่าวครึกโครมเขย่าขวัญชาวบ้านว่า จีนเสงกับอำแดงอิ่ม ผู้พันยา มีความเชี่ยวชาญในเรื่องพิธีกรรมอาถรรพ์ใส่ผู้คนที่เป็นคู่อริ หรือไม่ก็รับจ้างกระทำแก่บุคคลที่ผู้จ้างต้องการกำจัด ต่อมามีเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้นกับคนทั้งคู่ เมื่อไปทำคุณไสยผู้มีอำนาจราชศักดิ์กับเจ้าจอมที่อยู่ข้างในเข้า จนมีหมายประกาศพระราชกระแสจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงตัดสินโทษ จีนเสงกับอำแดงอิ่ม ผู้กระทำวิชาอาคม ประกาศณวันอาทิตย์เดือนยี่แรม10 ค่ำปีวอกโทศก โทศกหมายความว่าปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วย เลข2เช่นปีวอกโทศก ในคำประกาศนั้นมีความหมายว่าจีนเสงกับอำแดงอิ่มซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้บ้านพระยาสามภพพ่ายท่านเจ้าพระยาดังกล่าวจับได้ว่าคนทั้งสองกระทำกระทงกระดาษมีชื่อเจ้าพระยาสามภพพ่ายกับพัญญาทั้งมีชื่อเจ้าจอมผู้เป็นญาติ นอกจากนั้นยังมีชื่ออำแดงสุนพร้อมทั้งชื่อทาสในบ้านรวมอยู่ด้วยติดไว้ในกระทงมีพวกหมากพลูและเครื่องประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อถือมีเทียนจุดลอยมาที่หน้าบ้านพระยาสามภพพ่ายเมื่อท่านพระยาที่กล่าวนี้จับได้จึงนำหลักฐานขึ้นฟ้องร้องต่อเจ้าพระยายมราชจีนเสงกับอำแดงอิ่มถูกเรียกตัวไปสอบครั้งแรกทั้งสองไม่ยอมรับต่อเมื่อเจ้าพระยายมราชนำลายนิ้วมือมายืนยันสองคนเลยจำนนต่อหลักฐานสารภาพว่าร่ำเรียนวิชามาแต่สมีน้อย สาเหตุที่ต้องทำเช่นนั้นเพราะจีนเสงกับอำแดงอิ่มเป็นความกันอยู่ด้วยเรื่องซื้อขายทาสเกรงว่าอำแดงสุนจะทำเรื่องราวร้องถวายฎีกาให้พระยาสามภพพ่ายขึ้นทูลเกล้าถวายจึงต้องการให้อำแดงสุนเปลี่ยนใจนอกจากนั้นยังมีสาเหตุเรื่องที่ดินซึ่งเป็นเรื่องพิพาทกันอยู่ด้วย ในพระบรมราชโองการมีความตอนหนึ่งว่ากริยาที่จีนเสงทำนั้นเหมือนคนเสียจริตถ้าว่าเพศบ้านเพศเมืองอันนี้คนไม่ถือว่าเขียนชื่อกระทำวิชาให้ป่วยไข้ล้มตายเกิดลมเพลมพัดและว่าราษฎรไม่สะดุ้งสะเทือนต่อการอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ควรจะตัดสินใจว่ากริยาของคนเสียจริตให้เป็นแล้วเลิกไป แต่เพราะลมเพลมพัดและกระทำวิชาการต่างๆมากนักจนเป็นทางที่หากินของพวกทำวิชาพวกหนึ่งอวดว่าเป็นหมอธรรมพวกหนึ่งอวดว่าเป็นหมอแก้ฝ่ายผู้ที่เชื่อก็สอดแส่เสียสินจ้างสินบนให้มากระทำกันบ้างที่สงสัยว่าถูกกระทำก็พากันมาแก้ไข วุ่นไปต่างๆเพราะฉะนั้นพระราชกำหนดกฎหมายเก่า จึงว่าให้จับคนเป็นชมบผีปอบฆ่าเสียก็ดีแลว่าถ้าจับเลขยันได้ในกำลังคุมความให้ปรับคดีเป็นแพ้และมีเบี้ยปรับก็มี และอย่างแต่ก่อนแพทย์หมอที่อวดว่ามีวิทยาได้ทำเสน่ห์เล่ห์มนต์หรือทำให้ป่วยล้มตายถ้าการเกี่ยวข้องเข้ามาในพระราชวังและข้าราชการก็ให้ลงพระอาญาถึงประหารชีวิตเสียก็มีจำไว้ณคุกก็มีเป็นตัวอย่างมาเป็นหลายเรื่องหลายราว การทำวิชาอาคมในยุคโน้นมีความขลังและรุนแรงเอาการจึงมีโทษหนักถึงประหารชีวิตการกระทำของจีนเสงถือว่าเอิบเอื้อมเอาชื่อเจ้าจอมข้างในและชื่อเจ้าพระยาสามภพพ่ายซึ่งทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงให้เป็นจางวางกรมทหารในใส่ในกระทงทำวิชาลอยไปเป็นที่หวาดหวั่นแก่ผู้เป็นเจ้าของชื่อจึงมีการเนรเทศจีนเสงกับภรรยาออกไปนอกพื้นที่เป็นการลงโทษดังมีข้อความท้ายประกาศว่า อันหนึ่ง จีนเสงอยู่ในกรุงเทพนี้จีนเสงจะได้ใจว่ามีวิชาขลังทำไปเนืองๆก็ดีจะมีผู้นับถือเข้าไปหาให้ทำเนืองๆก็ดีการจะเอิบเอื้อมไปกระทำพระนามพระองค์เจ้าและหม่อมเจ้าและชื่อเสียงชะตาราศีของข้าราชการฝ่ายเจ้านายฝ่ายในในพระบรมมหาราชวังและพระบวร ราชวังหรือผู้ที่จะไปนับถือจีนเสงเข้าจะเป็นผู้มีวาสนาบรรดาศักดิ์ ก็จะเป็นที่ขุ่นข้องหมองหมางสะดุ้งสะเทือนไปในผู้มีบรรดาศักดิ์ด้วยกันเพราะฉะนั้นโทษทัณฑ์ตามกฎหมายตามอย่างเก่าซึ่งควรลูกขุนจะปรึกษาให้ลงแก่จีนเสงครั้งนี้นั้นให้ยกเสียทั้งสิ้นให้เป็นแต่ศักดิ์หน้าผากจีนเสงว่ามักทำวิชาการเขียนชื่อคนลอยน้ำทำให้คนตกใจอย่างนี้แล้ว ขับไล่จีนเสงกับบุตรภรรยาและทาสไปเสียจากแขวงกรุงเทพและแขวงนนทบุรีแขวงเมืองปทุมธานีและแขวงเมืองนครเขื่อนขันธ์แขวงเมืองสมุทรปราการซึ่งเป็นแขวงใกล้กรุงเทพทรัพย์สมบัติและแพและเรือนให้จีนเสงรื้อขนเอาไปเสียให้พ้นแขวงทั้งห้านี้ภายใน15วัน แต่ที่ดินที่แพจอดหรือสวนหรือนาของจีนเสงที่มีอยู่ในแขวงกรุงเทพและหัวเมืองใกล้ทั้งสี่ไม่โปรดให้จีนเสงเป็นเจ้าของให้ขาดคืนจากเป็นของจีนเสงคงเป็นที่หลวงและห้ามไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดในแขวงกรุงเทพและแขวงเมืองทั้งสี่นั้นสมคบจีนเสงให้ไปมาหาสู่อยู่กินเป็นอันขาดทีเดียวให้ด่านทั้งปวงในแขวงกรุงเทพและแขวงเมืองนั้นๆคอยจับถ้าจีนเสงกับบุตรภรรยา ทาสล่วงด่านเข้ามาให้จับตัวไว้แล้วปรับไหมเสียเงินแก่ผู้จับได้คนละ2 ตำลึงกึ่ง และผู้ที่ล่วงเข้ามานั้น จะเอาตัวสักเป็นไพร่หลวงโรงสีหรือจำคุกไว้ตามโทสานุโทษถ้าภรรยาจีนเสงหย่ากับผัวแล้วก็พ้นจากห้ามถ้าทาสจีนเสงส่งเงินไปอยู่กับผู้อื่นแล้วก็พ้นจากห้าม แต่ถ้าจะส่งเงินไปอยู่กับผู้อื่นแล้วอย่าให้มาคบจีนเสงเลยให้บอกนายอำเภอร้อยแขวงกรมการเป็นพยานจึงจะพ้นห้ามถ้าจะไม่ให้ไปกับจีนเสงจะส่งเงินเสียก็ได้ในคราวนี้ถ้าจีนเสงกับบุตรพัญญาทาสที่สมัครไปด้วยกันจะไปตั้งบ้านเรือนอยู่ตำบลใดๆในแขวงเมืองอื่นๆนอกจากแขวงกรุงเทพและแขวงหัวเมืองทั้งสี่ดังว่าแล้วนั้นไม่ห้ามเมื่อจีนเสงไปอยู่ณแขวงหัวเมืองใดๆแล้วถ้าจะมีผู้ใดๆในแขวงหัวเมืองนั้นๆไปมาหาสู่คบหากับจีนเสงซึ่งเป็นคนสักหน้าด้วยเหตุนี้ผู้อื่นก็จะรู้ว่าผู้นั้นเป็นคนพอใจวิชาการกระทำยำเยียแล้วจะได้รู้จักตัวไว้ถ้ากลัวก็จะได้ระวังตัวถ้าจีนเสงไปอยู่หัวเมืองใดๆมีผู้ไปนับถือร่ำเรียนวิชานั้นหรือไปขอให้กระทำยำเยียแปลกประหลาดมากขึ้นผิดปกติก็ให้จับกุมไว้แล้วบอกข้อความเข้าไปยังกรุงเทพมหานครให้ทราบ ฟังดูแล้วสาหัสสากรรจ์ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะหากใครขืนใช้วิชาคาถาอาคมเกิดทางการจับได้มีหวังไม่ต้องผุดต้องเกิดเรียกว่าตายทั้งเป็นกันเลยทีเดียวพิจารณาดูสภาพความเป็นไปในยุคนั้นแล้วผู้คนทั่วไปคงจะเชื่อถือไสยศาสตร์กันมากจึงต้องมีบทลงโทษรุนแรงเพื่อไม่ให้เกิดความงมงายหลอกลวงต้มตุ๋นกันง่ายๆพฤติการอันเป็นที่รังเกียจของจีนเสงบอกอะไรแก่เราหลายอย่างในรัชสมัยรัชกาลที่ 4ยังมีเรื่องราวอีกมากมายรวมทั้งกบฏผีบุญทางมณฑลอุดรทั้งเรื่องวิชาคุณไสยพวกหมอทำเสน่ห์แต่ข่าวจีนเสงจะโด่งดังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดเนื่องจากเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นกับผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่จึงถือว่าจีนเสงอาจเอื้อมของสูงโดยไม่มีความยำเกรงภัยเลยมาถึงตัวชนิดแทบไม่มีแผ่นดินจะอยู่เป็นบทเรียนสำหรับผู้ทะนงตนเหิมเกริมว่ามีวิชาอาคมเหนือผู้อื่นในยุคกลางของกรุงรัตนโกสินทร์มีสมีหลายคนที่เป็นคนทำเรื่องพิเรนพิเรนทั้งที่ผู้คนในยุคนั้นศีลธรรมยังไม่เสื่อมเหมือนยุคปัจจุบันนี้คงเป็นด้วยว่าพวกวิชามารหรือที่เรียกกันว่าเดรัจฉานวิชามีมากเลยทำให้เกิดเรื่องประเภทนอกรีดนอกรอยเช่นจีนเสงกันมากแต่สำหรับจีนเสงนั้นก็กลายเป็นบุคคลต้องห้ามที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ไปด้วยอีกผู้หนึ่งโทษของการทำคุณไสยใส่พระยาสามภพพ่ายกับเจ้าจอมครั้งนี้ จีนเสงจะต้องมีชีวิตระหกระเหินไปอีกนานเป็นข่าวซุบซิบในราชสำนักสมัยนั้นกันมันปากเลยทีเดียวแหละ